ค่อยๆย่องนะ เฮ้ยระวังระวัง
เฮ้ยตายแล้ว เฮ้ยหวาดเสียว
อ๋อ เสียวอ่ะ
อ๋อโอ้ยหวาดเสียว จะตกแล้ว
อาจจะอ่ะอ่ะอ่ะ
อ๋ออ๋อ อ๋อเสียวอ่ะ
ค่อยๆค่อยๆค่อย
ลำบากลำบนแต่ก็ต้องทนไปอ่ะ มีสุรายั่วใจสาวงามมากมายเอ้ยต้องไปให้ได้ล่ะ รอเขาด้วยซิ
ตามไป
พักหน่อยเถอะข้าเดิน
เหนื่อยแล้ว
อ๋อ
ไม่ไหวแล้วเนี่ย
เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วไม่ไหวแล้ว
ขาล้าไปหมดเลย
ที่นี่ที่ไหนกันเนี่ย
ดูนะ เกือบจะถึงแล้วนะ
เฮ้ยก็เหนื่อยอ่ะขอพักได้ป่ะ
พักก่อนเถอะนะ
อ่า ใช่พักก่อนเถอะนะ
ไม่ไหว พักก่อนพักก่อน
ไปต่อได้แล้วอีกนิดเดียวเอง
เอา
โอ้
เอาเอาลุกลุก
ย อ่ะก็ได้ก็ได้ไปก็ไป
ก็ได้ก็ได้ก็ได้
ลุกเอาปะเอา
ไปพวกเรา
ไปก็ไป
ปะโอ้
ลุกเถอะไป
ไปเถอะ
โอ้
ไปต่ออีกนิดเดียว
ไปเถอะ
ข้าเหนื่อยจะตายแล้วเนี่ย
อ๋อ โอ้อดทน
เหนื่อย หมดแรง หมดแรงแล้ว
อ้าวเร็วๆเข้าเดินให้ไวหน่อยเร็ว
โอ้
อ๋อ
โอ้
โอ้เหนื่อยจริงนะเนี่ยมันไกลเมื่อไหร่จะถึงนะ
โอ้
อ๋อเหนื่อยจังเลย
เดิน
เออเอาอีกแล้วเหลือ
โอ
โอ้
ทา
้
ยเอา
งเนี่ย
ยอะไรเนี่ยโอ้
อีกแล้วละโอ้โห
เจ้าก็เดินไปสิไปไป
ทางแต่ละที่เนี่ยมันลำบากจริงๆโอ้โห
เอาเอาเอา
เฮ้ย เสียวอ่ะอึ๊บ
เฮ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ๋อ เฮ้ยไอ้ไอ้ อะอะ อะไอ้ อ๋อ
พี่ใหญ่ทีนี้เราจะทำยังไงดีอ่ะ
ตามต่อไปสิ
อ๋อ
นี่นี่นี่
อ๋อ
ไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะมาตั้งไกลขนาดนี้แล้วอ่ะไม่ได้หลอกใช่ป่ะ
เกือบจะถึงแล้วนะไปกันเถอะนะ
แล้วต้องไปถึงไหนอ่ะ
เหนื่อยแล้ว
ข้ามเขาลูกนี้ไปก็ถึงแล้วล่ะ
หา
แล้วที่นั่นมีอะไรอ่ะ
เพราะฝั่งนี้คือคุกทรมานใจฝั่งนั้นก็คือสวรรค์ มีทั้งสาวงามและก็สุราดีๆ
อ๋อสาวงามเหรอ
อีมีสาวงามด้วย
ฮ่าฮ่า
ข้าข้าเป็นบัณฑิตนะอย่ามาโกหกดีกว่า
คำขวัญของพวกข้าก็คือถ้าไม่ได้เป็นอิสระก็ฆ่าข้าเสียมาเถอะมาเถอะไปกันเร็ว
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อไปเถอะ
อ๋อ
สาวงามกับสุราไปสวรรค์ก่อนไม่รอแล้ว
เพื่อสาวงามนะ ไปสวรรค์กันเถอะ
อ๋อ
ดีเลยแค่ขึ้นไปก็ใกล้ถึงแล้วรีบตามพวกนั้นให้ทัน
โอ้ เออเออไปก็ไปไป
Let's go.
ไปกันเถอะ โอ้โหในนี้มืดจังเลยนะครับ
อ่าพวกท่านเชิญเลย
ฮะ
แปลกนี่หว่า
ทำไมมันเปลี่ยวอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
เดี๋ยวดิ
โอ้ จุเฮ้ย
รอด้วย
เฮ้
โอ้ย
เฮ้ย
ย
โอ้ยตกใจหมดเลยอ๋อแสงอะไรอ่ะ
เออเออ เออ อ๋ออ๋อ
อ๋อ
อ๋อ
อ๋ออ๋อยังไง อ๋อ
อ๋อเหยียบ
อ๋อเหยียบรถไฟติด
ไฟแสงสี
อ๋อ
อ๋อ
พวกท่านไม่ต้องกลัวหรอก
เหยียบ
เหยียบรถไฟติดอ๋อ
นะรีบเข้าไปเถอะนะ
ถอยเหยียบ
เข้าไปเลย
อ่ะ
เออ
โอ้
เออ
ยเอาเราไว้ งามไส้แล้วทีเนี้ย
อย่างนี้ก็สนุกแล้วสิไปกันเถอะ
สนุกอ่ะ เออจึงจึงจึง
เฮ้ย
จึงอ้าว
เฮ้ยเออ
โหหนุกหนุก
มา อ๋อดีจังเลย
ดิสโก้มา
อ้าวชนชนชนวันนี้ข้าเลี้ยง
จริงนะแดนเยอะ
โอ้
เอง
โอ้
โอ้ย
นี่
สนุก
เยี่ยมเลย้
โอ ย นี่มันสวรรค์จริงๆด้วยเฮ้ยสวรรค์
ใช่แล้ว
เอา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 ไปอีกแก้วสิ
จริงๆด้วยสาวงาม
ข้าต้องการแล้ว
ชนแก้วอ้าวชน
สาวงามทั้งนั้นเลย
ชน
ข้าต้องการแบบนี้เลยล่ะโอ้โหสวรรค์ของข้า
อ๋อที่นี่มันสวรรค์ชัดๆเลยนะ
สวรรค์
โอ้สาวงามสาวงาม
เชิญเลยเจ้าค่ะเชิญเลย
ขอกอดสาวงามก่อนนะ
มาเลยเจ้าค่ะ
สาวงามทั้งนั้นเลย
โอ้นั่นไงนั่นไงสาวงาม
สายค่ะสวัสดีค่ะ
สาวงาม
โอ้ โห
โอ้ยเหล้าวันนี้รสชาติไม่ดีเลย
เออ
เป็นแปลก
น้องๆขอเบียร์สอง
ชนแก้วอันนี้น้องสาวมาจากทางเหนือหรือเปล่า
เปล่าสักหน่อย
เฮ้ยงั้นเจ้าคงมาจากเหอเป่ยแน่ถ้าพูดถูกไหม
ถูกแล้วค่ะ
เฮ้ยมีความสุข
โอ้โหมึน
ดื่มเยอะๆเลยนะเจ้าค่ะ
ของดีทั้งนั้นเลยอ่ะ
แก้ ว
อ้าวเดี๋ยวแดนกันหน่อยนะ
อ้าวอ้าวอ้าวชนชนชน
เพลงงานหลบเออ
กำลังเข้าท่าเลยมัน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 
สนุกเป็นบ้าเลยเฮ้ยค่ำคืนนี้ยังอีกยาวไกล
เติมหน่อยไหมคะ สนุกสุดเหวี่ยงไปเลย
โอ
โอ้โห
้
ยกเข้าไปยกเข้าไป
ด้วยดูสิดูสิ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
แต่ไม่เป็น
โอ
โอ้ยแดนเซอร์ครับ
้ย